ที่อยากจะเชิญขึ้นมาบนเวทีเพื่อได้บอก
ตัวแทนของทีมบริหารนะคะวันนี้ ซึ่งต้องอยากจะขออนุญาตคุยแบบสบายๆดีกว่านะคะ จะได้ไม่เป็นทางการมาก อยากจะบอกว่าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็อยากจะ มีสีสันมีอีเวนต์ต่างๆ ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็งานนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณในส่วนของ Jubilee ด้วย วันนี้ก็มีคุณอ้อยเป็นตัวแทนของแบรนด์นะคะ มาก็จริงๆต้องบอกว่าเราอยากจะทำเป็น signature แบบนี้ในทุกๆปีนะคะ ให้กับเราจะทำเหมือนทุกๆปีเราจะมีเราจะจัดความยิ่งใหญ่แล้วก็มี
พี่น้อง
meet and greet กับนะคะ นักร้อง
ชื่อดัง
ต่อเต่า
ต่อเต่าด้วย เดี๋ยวตรงนี้ต้องไปขึ้น hot search แล้วนะนักร้องต่อเต่าโอเคค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็จริงๆวันนี้นะคะ ก็แล้วต้องขอบคุณ
ค่ะ
partner ที่น่ารักของเรานะคะ ทั้งสองที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณไก่นะคะ วันนี้เป็นตัวแทนของอนันทราด้วยนะคะ โรงแรมที่วันนี้มีความพิเศษสำหรับ Top Spender 200,000 บาทเท่านั้นนะคะสามท่านแรก เรามีเขาเรียกว่าเป็น Exclusive ใช่ไหมคะคุณแจง
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจให้ทุกท่านได้ไปสัมผัสบรรยากาศโรแมนติก รับประทานอาหารสุดหรูที่โรงแรมอนันตราเชียงใหม่รีสอร์ทด้วยนะคะ แรงบันดาลใจ จากลายไทยประจำยามหนึ่งในลายไทยพื้นฐานที่มีความวิจิตรงดงาม ด้วยเทคนิคการพิมพ์ลายลงบนหน้าปัดสีเขียวซันเรย์บนตัวเรือนยอดฮิตที่แฟนๆเรียกกันว่า Monster อัตโนมัติ Heart Rate ที่สั้นและใส่กรอบ นำเสนอโดย นาฬิกาเรือนที่สองเพื่อนคู่กายที่แสน perfect ในการผจญภัยในช่วงวันหยุดของคุณ ไปกับเครื่องประดับเพชร Collection Majesty of Wisteria Brilliant หนึ่งในเครื่องประดับลับแหวนเพชรเม็ดชู ประดับเพชรแท้ 100P Color Triple X-ray จากงานดีไซน์ที่มีกลิ่นอายของความเป็น Luxury เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะกับเซ็นทรัลของจังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณคุณนูนีชนะมนมุนีเว ขอบคุณคุณป๊อปจามรีกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในใจของคนไทยมายาวนานกว่า เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ค่ะ